สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการกะระยะนะครับฮะแน่นะครับ เอ้าพี่ตั้มครับคลิปที่แล้วพี่ตั้มก็สอนกะระยะไปแล้วนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ล่ะนะครับกะระยะแบบไหนนะครับอ่าทีนี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เป็นการกะระยะระหว่างรถเก๋งทั่วไปรถเก๋งซีดานรถสี่ประตูนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามว่าอ้าวพี่ตั้ม รถห้าประตูล่ะกะยังไงล่ะทีเนี้ยนะครับกะไม่เป็นเลยนะครับ สอนเนี่ย ช่วยทำคลิปสอนหน่อยครับรถห้าประตูต่างกับสี่ประตูยังไงนะครับเอาละครับทีนี้นะครับ ก็เป็นรถสี่รถห้าประตูนะครับรถห้าประตูรถเอ่อที่เป็น อ่าไม่ใช่ซีดานนะเป็นรถท้ายตัดนะครับ เราจะมีวิธีกะระยะยังไงนะครับ ในการมองนะนะครับอ่าทีนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการกะระยะนะครับ ระหว่างรถเรานะครับ ด้านหน้ารถเราแล้วก็ท้ายรถ ของคันข้างหน้าที่เป็นรถห้าประตูนะครับ ท้ายตัดนะครับ มีระยะห่างประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เราจะกะยังไงนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ รถท้ายตัดนะครับอ่าเป็นห้าประตูนะครับ เวลาเราจอดนะครับ เรานะครับอ่าใช้สันกระโปรงนะครับ ใช้อ่าขอบ กระจกด้านหน้านะครับนะครับ ให้อยู่ ตรงกันชนด้านหน้านะครับ อยู่ใต้ทะเบียนนะครับ ระยะห่างนะครับ จากรถเรานะครับ รถเรากับรถคันข้างหน้า จะห่างประมาณไหนนะครับ อ่าแล้วเหมาะกับการจอดติดไฟแดงไหมนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูระยะห่างกันครับว่าจะอยู่ประมาณไหนนะนะครับ นะครับ ระยะห่างนะครับ เมื่อเราจอดรถนะครับ รถของเรานะ สันกระโปรงนะครับ หรือขอบกระจกสีดำนะครับ อยู่ใต้ป้ายทะเบียนนะครับ ระยะห่างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อืมโอ้โห ยาวเลยครับพี่ตั้มเลยนะครับ ยาวมากครับพี่ตั้มแน่นอนครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ารถเขาเป็นท้ายตัดนะครับ แล้วป้ายทะเบียนเขาอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ระยะห่างนะครับ ระยะห่างจากรถเรานะครับ กับรถคัน ด้านหน้านะครับ ก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะครับ ก็คือประมาณเกือบเกือบหนึ่งช่วงคันรถเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราจอดรถติดไฟแดงนะครับ ด้วยระยะห่างขนาดนี้นะครับ ด้านหลังก็จะติดยาวเหยียดเลยนะครับทำให้เสียพื้นที่ในการจอดนะครับอ่าเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเรามาดูว่านะครับ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เข้ามาแทรกนะครับ มันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าทีนี้นะครับ สำหรับระยะห่างนะครับ เมื่อกี้นะครับ ที่ใช้สันกระโปรงนะครับ มองไปแล้ว สันกระโปรงเรานะครับ อยู่ใต้ป้ายทะเบียนรถคันข้างหน้านะครับอ่ามีระยะห่างประมาณไหนครับอ่าเมื่อมีมอเตอร์ไซค์มาจอดนะครับ นี่ครับ ผมว่าจริงๆมอเตอร์ไซค์จอดซ้อนกันได้สองถึงสามคันเลยนะนะครับ ประมาณสองคันนะครับแต่ถ้าจอดเฉียงนี้ผมว่าได้ประมาณสามถึงสี่คันเลยนะนะครับ ซึ่งมีระยะห่างมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ จอดรถติดไฟแดงนะครับ ระยะห่างระหว่างคันของเรากับคันข้างหน้านะครับ ที่เป็นรถห้าประตูนะนะครับ ก็ควรจะขยับเข้ามานะครับ ก็ถ้าเราจอดนะครับ โดยที่กะป้ายทะเบียนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ อยู่ใต้ป้ายใต้ทะเบียนนะครับ ก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ระยะห่างนี้มากครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่คือจอดซ้อนกันได้ สองถึงสาม คันเลยนะนะครับเฉียงๆแบบนี้นะนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะนะครับ ในการกะระยะนะครับสำหรับรถที่เป็นท้ายตัดห้าประตูนะนะครับ การกะระยะก็จะประมาณนี้นะครับ ระยะห่างประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูระยะต่อไปครับ อ่า ระยะต่อไปนะครับ ระยะต่อไปก็คือนะครับ เราจอดรถนะครับ แล้วให้เส้นขอบกระจกสีดำนะ แล้วก็สันกระโปรงเนี่ยบังป้ายทะเบียนมิดเลยนะครับ ก็คืออยู่ช่วงระดับกันชนนะครับ กันชนล่างของรถคันข้างหน้านะครับนะครับ เมื่อเรามาจอดลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วระยะห่างนะครับ จากรถเรากับรถคันข้างหน้า จะอยู่ในระดับไหนนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูกันครับนะครับ เมื่อเราจอดนะครับ ให้สันกระโปรงนะครับ บังป้ายทะเบียนมิดเลยนะครับ แต่ก็คืออยู่ในระดับกันชนหน้าของคันข้างหน้าที่เป็นรถห้าประตูนะนะครับ ระยะห่างจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี้นะครับปึ๊บนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ระยะห่างจากรถที่เราจอดกับคันข้างหน้านะครับ ประมาณนี้นะนะครับ มีระยะห่างประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าระยะระยะห่างประมาณนี้กำลังโอเคนะครับ เมื่อระยะห่างประมาณนี้มอเตอร์ไซค์สามารถแทรกได้ โดยที่มอเตอร์ไซค์ไม่มาขูดกับตัวถังเรานะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาจอด มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี่นะครับ เป็นลักษณะของมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่วิ่งเข้ามานะครับ เขาพยายามจะแซงนะครับ แล้วก็เบี่ยงขึ้นมานะครับ แล้วก็ขับลอดออกไปนะครับ นี่คือระยะห่างนะครับ จากรถเรานะนะครับ จากรถเราแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ระยะห่างกำลังพอดีนะ ผมมองดูว่ากำลังพอดีมอเตอร์ไซค์เขาสามารถแทรกได้นะครับ โดยที่ถ้ารถเขามีกล่องด้านข้างนะครับ หรือมีกล่องด้านบนนะครับ เขาจะไม่มาเบียดรถเรานะ ก็ยังมีพื้นที่ว่างให้เขาแซงขึ้นไปได้นะครับ นี่คือระยะที่สองนะนะครับ ในการกะระยะนะครับ อ่า ทีนี้ ระยะนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์สามารถแทรกได้นะแต่ก็ต้องแทรกได้ทีละคันนะครับหรือว่ารถเขาจอดติดไฟแดงอยู่มอเตอร์ไซค์เขาสามารถจอดได้นะครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์นะครับเขาสามารถจอดได้นะครับจอดได้โดยที่ มีระยะห่างจากรถเรานะครับกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มอเตอร์มอเตอร์ไซค์กับคันข้างหน้ามีระยะห่างนะครับให้เขาแทรกออกมาได้นะครับผมมองว่าระยะนี้กำลังโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูระยะต่อไปครับถ้าเราจอดใกล้กว่านี้ล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่านะครับสำหรับ กรณีนี้นะครับคือจอดใกล้นะครับ สันกระโปรงด้านหน้าของเราหรือขอบกระจกสีดำของเรานะครับ อยู่ด้านบนนะครับของกันชนหน้านะนะครับอ่าอยู่ใต้ฝาเปิดของ อ่า รถคันข้างหน้านะครับคือตอนนี้เรามองไม่เห็นทะเบียนเขานะครับทะเบียนเขาอยู่ใต้รถเรานะครับอยู่ใต้กันชนหน้าเรานะครับอ่าระยะขนาดนี้นะครับประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันครับว่าถ้าเราจอดประมาณนี้นะครับด้านนอกความเป็นจริงระยะห่าง รถเรากับคันข้างหน้าจะอยู่ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันครับ อ่ะทีนี้นะครับระยะสุดท้ายนะครับก็คือ การจอดนะครับโดยใช้สันกระโปรงของเรานะครับ มองมานะครับอยู่เหนือป้ายทะเบียนนะครับของรถคันข้างหน้านะครับระยะห่างประมาณนี้ครับนะครับ มอเตอร์ไซค์แทรกได้ไหม ผมว่าแทรกได้แต่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเขาจะต้องวิ่งมานะครับ เพื่อตั้งตรงแล้วก็ตั้งให้ขนานกับตรงนี้นะครับ วิ่งออกมานะครับแล้วก็ค่อย พ้นออกมานะครับซึ่งผมมองดูว่าค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จอดได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือจอดได้อย่าง มีช่องว่างประมาณหนึ่งคนสามารถเดินผ่านได้นะนะครับ คนเดินผ่านได้นะครับ นะครับ คนสามารถเดินผ่านได้นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ผมว่าถ้าจะแทรกผ่านนี้ผมว่าค่อนข้างยากนะนะครับการผ่านเนี่ยดูเหมือนว่า พื้นที่ในการแทรกผ่านเนี่ย ผมว่าจริงๆเขาผ่านได้แหละนะครับแต่ก็อัตราเสี่ยงที่รถเขานะครับ จะมาคู่รถเรานะครับก็มีเยอะนะนะครับแต่ถามว่าผ่านได้ไหมเขาผ่านได้ครับแต่เราก็ต้องเสี่ยงนะนะครับถ้าเขาวิ่งมาปุ๊บแล้วก็แทรกขึ้นมานะครับ รถเขาก็อาจจะมาคู่รถเราได้นะครับดังนั้นนะครับอันนี้ก็คือจอดแบบชิดสุดแล้วนะครับอ่านะครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะนะครับเราจอดชิดเกินไป นะครับ อ่าระยะที่สามนะครับก็จะอยู่ระยะห่างประมาณนี้นะครับอ่า เพื่อนๆก็ลองนำไป ไว้เป็นแนวทางนะนะครับในการจอดนะครับเผื่อมีการเบรกอย่างกระชั้นชิดนะครับแล้วเรามองเห็นนะครับ มองไม่เห็นป้ายทะเบียนด้านหน้านะครับ หวุดหวิดไปนะครับเกือบจะชนเขานะครับ แต่คำถามในใจก็คือระยะห่างประมาณไหนนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะนะครับมีระยะห่างประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้ครับอ่าก็ลองเพื่อนๆก็ลองอ่าจำไว้นะนะครับว่าประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆก็เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับว่าเออระยะห่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามองมานะครับเรามองไม่เห็นป้ายทะเบียนนะนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับอ่าทีนี้นะครับระยะห่างทั้งสามระยะนะครับสำหรับรถด้านหน้าที่เป็น รถห้าประตูนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าระยะไหน โอเคที่สุดนะครับ ซึ่งก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ สถานการณ์ต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆบอกโอ้พี่ตั้มชี้ชัดไปเลยครับ กรุณาฟันธงนะครับ เลือกให้ผมมาอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตามนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ เวลาจอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้ายซีดานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้ายที่เป็นห้าประตูนะครับ ระยะห่างนะครับ แบบไหนกำลังพอดีนะครับ ซึ่งจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือ ให้เรานะครับใช้สันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำนะครับ ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงกันชน ของคันข้างหน้านะครับ ผมว่าผมมองว่ากำลังพอดีนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรถสี่ประตูหรือรถห้าประตูนะครับ ถ้าเราจอดนะครับ ให้สันกระโปรงนะครับ อยู่ตรงกันชนด้านล่างของคันข้างหน้านะครับ มันก็จะ อาอยู่ในระยะที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคนะครับ รถห้าประตูนะครับ ระยะห่างจากรถเรา นะครับ จะมีมากกว่านะครับ เพราะว่าท้ายก็สั้นนะครับ ถ้าเราจอดอยู่ให้สันกระโปรงนะครับ อยู่ตรงกันชนล่างนะครับ ระยะห่างจากรถเรากับคันข้างหน้านะครับ ก็จะมีมากกว่าที่เป็นรถซีดานสี่ประตูนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับห่างไม่เยอะนะครับ เหมาะแก่การที่มอเตอร์ไซค์เขาแทรกไปได้นะครับ มอเตอร์ไซค์เขาวิ่งแทรกไปได้ โดยที่รถเขาไม่มาเกี่ยว ไม่มาชน ไม่มาครูดรถเรานะครับ ก็เป็นระยะห่างที่กำลังพอดี ผมมองว่ากำลังพอดีครับ ไม่มากเกินไปที่จะทำให้รถติดนะครับ ไปถึงด้านหลังนะครับ ถ้าเราทิ้งระยะห่างมากเกินไปนะครับอ่าด้านหลังที่รถติดติดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รถยาวมากขึ้น แต่ถ้าเราจอดแบบพอดีนะครับ ทุกคนจอดแบบพอดีนะครับ ระยะผมว่ามันก็จะ ย่นนะครับ เพิ่มเพิ่มพื้นที่ให้ข้างหลังได้จอดได้มากขึ้นนะครับ เอาละครับ ก็เป็นวิธีนะครับที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะ ไว้เป็นแนวทางไว้ ว่าเมื่อเจอสถานการณ์จริงๆ เพื่อนๆจะเลือกแบบไหนเพื่อนๆก็ลองดูครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมเลือกแบบที่สองครับนะครับ มีการกะระยะนะนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ มีพื้นที่ให้มอเตอร์ไซค์เขาแทรก มีพื้นที่ระยะห่างจากรถเรากับคันข้างหน้า ได้อย่างพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่น่าเกลียดมากเกินไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมานะครับ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับ ในการขับรถในเมือง ในการกะระยะจอดระหว่างคันของเรากับรถข้างหน้าที่เป็น จอดติดไฟแดงอยู่นะครับ มีพื้นที่ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ รู้ไว้นะครับ ระยะห่างจากรถเรากับคันข้างหน้าประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลอง นำไปใช้ดูแล้วก็เป็นแนวทางนำไปปฏิบัติในการขับรถจริงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการกะระยะหน้ารถนะครับระหว่างรถเรากับรถคันข้างหน้าที่เป็นรถเก๋งห้าประตูนะนะครับก็มีวิธีการในการกะระยะที่แตกต่างออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าระยะท้ายเข้าตัดนะครับ ระยะในการมองของเราก็ต่างไปด้วยนะครับวิธีการสังเกตนะครับก็ต่างไปด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนำไปใช้นะครับก็เอา วิธีการกะระยะนะครับวิธีการมองนะครับสำหรับรถ ที่เราขับตามรถคันข้างหน้านะครับที่เป็นรถห้าประตูท้ายตัดนะครับลองเอาไปปฏิบัติดูลองไปเอาไป apply นะครับ ใช้ในการจอดรถนะครับเวลารถติดๆนะครับเราจอดระยะนี้นะครับระยะห่างรถเราจากคันข้างหน้าประมาณเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองเอาไว้ไกด์เป็นแนวทางนะครับเวลาเจอของจริงเข้าไปก็จะรู้ว่าอ่าเจอรถท้ายตัดดูคลิปพี่ตั้มแล้วนะครับอ่าจอดประมาณนี้โอเคสุดนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะครับผมขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ